ป้าดมันบ่เป็นผืนน้อยๆตัวนี้ เหยียบแล้วยังค่อยเอามา
เทวดามาอนุโมทนานำ
สาธุ
มันก็แห้งแหน่จักหน่อยเพราะว่าบุญมันแห้ง <laughs> อากาศร้อนเนาะ
เย็นดี
เย็นดี น้ำก็มีน้ำแห้ง วัดสาวลาหก ท้าววิรุฬโห มีลูกน้องคือ สัตว์ปีกทั้งหลาย
น้ำเย็นอยู่ในบาง
พญาครุฑนี่ก็คือท้าววิรุฬโห พญาใหญ่ ปัจจุบันนี่ก็บ่ค่อยมีกายหยาบให้คนเห็นละ สูญพันธุ์ เหลือแต่กายทิพย์ คนก็เลยเห็นเฉพาะพญานาค แต่ว่าพอโปหัวหน้าใหญ่ก็บ่ค่อยได้เห็น สิเป็นกายทิพย์ เป็นเทพ เทพเทวดา ผู้ดูแลรักษาโลก ทั้งสี่ทิศ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ แล้วก็ทำหน้าที่ ดูแลศาสนา คนสิได้
กำลังพิจารณา
บุคคลที่ทำคุณงามความดีก็มี บุคคลที่ ปรารถนาดี บุคคลมีธรรมะก็มี มีคำหนึ่งอยู่ที่มัน ผู้ประพฤติปฏิบัติมีความซื่อตรง เมื่อค้นหาความจริงอยู่ผู้เดียว หรือว่าอยู่ในป่าก็ดี อาจจะได้ยินเสียงบางอย่างที่มันลึกลับ แต่ว่า เป็นเสียงที่แปลกๆ บ่ได้ยินทั่วไป ว่าจั่งใดวะติ ตราบใดที่ยังมีเสียง ลิงหลีดเลงไล แมงง่วง ยังดังอยู่ ยังฮ้องอยู่ บ่ต้องเป็นห่วงศาสนาว่ามันสิเสื่อม เสียงแมงง่วงอะนะ แมงง่วง แมงหยัง แมงสร้างบ่ แมง ตัวเขียวๆหั่นนะ งามได้ปีกมันเขียวๆมีลาย สิมี พญานาค มีพญาครุฑ
อย่ามือ
ท้าวกุเวโรหมู่นี้พวก ที่มียักษ์เป็นลูกน้อง หัวหน้ายักษ์ก็สิมีพวกเสือพวกสิงโต
แม่ครู่ไปแล้วนี่เนาะ
พวกสัตว์กินเนื้อเป็นลูกน้องเขา
แม่ครู่ไปแล้วนี่
บริวารเขาเจ้า
ไปแล้ว
ส่วนช้างพวกฟานพวกกินพืชทั้งหลายก็สิเป็นลูกน้องของท้าวทัตตลโถ คนธรรพ์
คือเสียตัวหันคือมีอีกน้ำ
บางบท
เอาขวด
ก็สิเป็นลูกน้องเขาเจ้า
ว่าง
เป็นตระกูลไว้นะดูแลกันเป็นเผ่าพันธุ์ ตามพระไตรปิฎกแต่ว่า สิ่งที่เฮามองบ่เห็นแต่ว่า บางคนก็ สงสัย พญายมราชหรือว่า นายนิรยบาลจังซี้ มีอยู่บ่คันว่า คันว่าบ่มีบัด คือยังเฮือนหนึ่งฝันว่าเห็น คนใส่ กระโจงกระเบน ร่างใหญ่ ตาใหญ่ๆเป็นตาย้าน มา เอาชีวิตคนบ้านข้างๆหรือว่าคนที่บ่ได้ คุ้นเคยกับเฮาเลยแต่ว่าอยู่ในละแวกหมู่บ้านเดียวกันนี่ แต่พอตื่นขึ้นมาบัดเขาบัดเสียชีวิต ทั้งๆที่เฮาก็บ่เคยเห็น สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นได้จั่งใด เป็นหยังคือฝันพ้อจั่งซี้นะ นั่นคือสัญญามันบันทึกไว้ ผ่านอายตนะทั้งหกผ่านตาผ่านหู กลิ่นมันก็จำได้เสียงมันก็จำได้ แต่ว่าด้วยภพชาติที่มันหลาย ถ้าเราฝึกสมาธิย้อนกลับไปในอดีตชาติ มันจะเกิดตัวหนึ่งก็คือ อตีตังสยานหรือว่าสัญญาขันธ์มันจะผุดขึ้น อาศัยความสงบ จิตมันก็สิถอยกลับไป เมื่อมันมีความสงบมันก็สิเกิดขึ้นให้เห็นคือกัน บางคนก็จำชาติได้บางคน แต่ว่าภาคสมาธินี่มันสิเข้าไปกรอง ตกตะกอนนะ ที่อย่างน้ำเป๊ปซี่มาตั้งไว้นี่จัก10 ปีนี่มันก็ตกตะกอนใสสามารถที่จะมองเห็น จิตที่มันมีความเศร้าหมอง เพราะกิเลสจรมาน่ะมันขุ่น คืออย่าง สุภัททปริพาชกภิกษุรูปสุดท้ายที่มาบวช กับพระพุทธเจ้า การบวชโดยเอหิภิกขุอุปสัมปทาเนี่ยคือพระพุทธเจ้าบวชให้ เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมมันเรากล่าวดีแล้ว ก็สิได้เป็นพระเลย แต่ว่าบุคคลนั้นต้องมี จีวร สุดนี่เป็น คือมันสิเกิดขึ้นด้วยฤทธิ์ เพราะว่าด้วยบุญเก่าที่เคยเฮ็ดไว้ สังเกตเบิ่งพุทธเจ้าเทศน์ให้พระพาหิยะฟัง ภิกษุที่บรรลุธรรมเร็วที่สุด ในประวัติบอกว่ายังบ่ได้บวชอยู่ แต่ว่าเป็นพระอรหันต์ละ เรือแตก อยู่กลางน้ำ น้ำคลื่นทะเลซัดไปอยู่ข้างน้ำแล้วก็เลยเอาเปลือกไม้เอาอิหยังมานุ่ง มาห่ม บ่มีเสื้อผ้าใส่ คนทั้งหลายก็เลยแห่แหนไปโอ้นั่นพระอรหันต์ว่าซั่น เอาแนวไปถวาย เราก็ ห่วย เฮาบ่ใส่เสื้อผ้าซื่อก็เอาแนวมาให้กินแนวมาให้อยู่ ก็เลยบ่เอาเลยบ่ใส่บ่นุ่งเสื้อผ้าเลย พาหิยะ หารุจิริยะ เป็นเอตทัคคะด้านบรรลุธรรมเร็วที่สุด ในพุทธประวัติ ก็อยู่อย่างนั้นคนก็มาถวายของกวานพระอรหันต์ว่าบ่เอาหยังแล้ว นุ่งเปลือกไม้เสื้อผ้าก็บ่ใส่ แต่ว่าเราเอาเปลือกไม้เอาหยังมานุ่ง พออยู่ไปหมู่ที่เป็นเทวดาก็เลยมาบอกว่า เจ้าบ่แม่นพระอรหันต์เด้อว่าซั่น โอ้ย แล้วผู้ใดเป็นพระอรหันต์ ก็เลยบอกว่า พระพุทธเจ้านี่เกิดขึ้นแล้วอยู่พุ่นวัด เวฬุวันหรือเชตวันนั่น พอได้ยินดังนั้นน่ะก็เลย ด้วยบุญเก่าน่ะบารมีเก่าที่สั่งสมเพราะในอดีตชาติเนี่ย ยุคพระพุทธเจ้าชื่อว่ากัสสปะอายุ 20,000 ปีท้ายพุทธันดรค่อนพุทธกาล ก่อนพุทธเจ้าองค์เฮาในปัจจุบัน ที่ปรินิพพานไปแล้วมีอายุอยู่ 20,000 ปี กัสสปะพุทธเจ้านะ แล้วยุคนั้นมันค่อนพุทธกาล คล้ายๆยุคนี้ คือธรรมวินัยมันเสื่อมไปหลายแล้ว7รูปนั่น7คนน่ะพากันไปภาวนาอยู่เทิงภูเขา ส่วนกันหมู่กัน เพราะว่าสงสัยมันสิบ่มีผู้เอาจริงนะหรือว่าบ่ได้เอาตามคำสอนเก่าจริงๆก็พากันไปอยู่ในป่า 7รูป ถีบบันไดลง ขึ้นไปเทิงเขาแล้วก็ถีบบันไดลง ถ้าบ่ได้บรรลุธรรมก็สิบ่สันเขา หรือว่าบ่ได้คุณวิเศษเนี่ยก็ให้ตายอยู่เทิงนั้น ตกลงกันไว้อย่างนั้น บัดนี้พอภาวนาไปก็มีองค์หนึ่งเพิ่นได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ก็เลยเหาะไปบิณฑบาต เพราะว่าบันไดถีบลงแล้ว เหาะไปบิณฑบาตก็เอามาแบ่งหมู่ที่เหลือ6รูป
นี่ยัง
เพิ่นก็บ่พากันสัน
เอาไปหาหมู่แม่บุญไป
ด้วยสัจจะที่ตั้งไว้
เรื่องกัน
บ่ได้บรรลุธรรมอิหยังก็ให้มันตายไป องค์ที่สองก็เมื่อต่อมาก็บรรลุอนาคามีก็บิณฑบาตไป เอามาแบ่งหมู่อีก เพิ่นก็บ่สันคือกัน
บ้าน
สุดท้ายจนพากันตายไป 5องค์พุ่นน่ะ 5คนพุ่น ตายไปแล้วก็ไปเป็นเทวดาแน่ ไปเป็นพรหมแน่ มาเกิดเป็นเศรษฐีแน่ มาเกิดอยู่โลกมนุษย์ หนึ่งในหั้นก็คือพาหิยะ ที่ว่าเรือแตก พอได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น นี่แหละด้วยความเป็นหมู่แหละเทวดาเนี่ยก็เลยโอ้ยสงสารหมู่ก็เลยมาบอก ความเกื้อกูลต่อกันนั่นแหละ เป็นเหตุปัจจัยว่ามันข้ามภพชาตินะ หมู่เป็นเทวดาอยู่เทิงก็เลยมาบอกว่าพระพุทธเจ้าอยู่วัด จำบ่ค่อยแม่นบ่ได้ เวฬุวันหรือเชตวัน ก็เลยแล่นด้วยกำลังปิติเนาะ ในตำราบอกว่า120โยชน์ โยชน์หนึ่ง16กิโล ว่าแล่นด้วยคืนเดียวด้วยกำลังปิตินะ มันเป็นไปบ่ได้เนาะ แต่ว่าคันกำลังปิติกำลังสมาธิที่มันมั่น มันเป็นไปได้
16 ชั่วโมงเลย
เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นเด้ คันขยับเข้ามาใกล้บ้านเฮาแน่เนี่ย ภูกำพร้า แล้วก็ภูเพ็ก ภูกำพร้านครพนมบ่ แล้วก็อีกหม่องหนึ่งเนี่ย พุทธบาทอยู่ไสนี่ล่ะ อยู่สามหม่อง
พูดยังก่อน
อยู่แถวสกลนครพนมเนี่ย ในประวัติบอกว่าพระพุทธเจ้ามา ภูเพ็กนี่สกลนคร
ลูกก่อยเหรอ
อีกผู้หนึ่งนี่ผู้หยัง จำ
ผู้ระบาดที่ผู้ก่อย
ลืม ผู้กอย
เออ
ว่าพระพุทธเจ้ามาแค่บ่กี่มื้อเนี่ย มามื้อเดียวบ่ แล้วไปอธิษฐานรอยพระบาทไว้ ซึ่ง ในพุทธวิสัยนี่สิสงสัยบ่ได้เพราะว่ามันเหนือเหตุผล มาด้วยกำลังของ ฤทธิ์ของพระพุทธเจ้า สามารถไปได้ มันจึง เหนือเหตุผลขึ้นไป การคำนวณโดยธรรมชาติเราเป็นไปได้ยาก นี่แหละพระอริยะก็แล่นด้วยความกำลังปิติไปหาพระเจ้า การคำนวณเบิ่งก็อาจจะ2มื้อหรือ3มื้อแต่ว่า ในหนังสือว่ามื้อเดียว พอไปฮอดปุ๊บก็ไปถามหาพระพุทธเจ้าอยู่ในวัด พระเพิ่นก็บอกว่าไปบิณฑบาต ก็เลยแล่นเข้าไปในบ้าน พระเจ้ากำลัง จาริกบิณฑบาตอยู่ในบ้าน พระอริยะก็เข้าไปถามเลย หยุดก่อน <laughs> ขอ เทศน์ให้ฟังแนวว่าซั่นว่านั่นปิติมันแฮง พระเจ้าก็ฮู้ทันทีด้วยกำลังปิติมันกำลังแฮง ยังบ่เทศน์ มันก็เลยว่าพายะเรา ดูก่อนพายะ เรากำลังบิณฑบาตอยู่ ทำกิจอยู่ พายะก็เว้าอีก พยายามที่จะให้เทศน์ให้ฟัง พระองค์ที่รับประกันได้จังใดนะว่า ถ้าผมบ่ตาย ถ้าพระองค์ ตายก่อนจังซี่นะ ย้านบ่ได้ฟังธรรม พระเจ้าก็ห้ามถึง3เที่ย นั่นก็คือช่วงนั้นกำลังมีกำลังปิติอยู่ ที่บ่สามารถเข้าใจไว้ ที่บ่สามารถเข้าใจได้ คือมันมีตัวฝ่ายสุขนะบังไว้อยู่มันปิติแฮง เทศก็สิบ่ เข้าใจง่าย แล้วก็บ่เข้าใจ คือมันสิบ่ได้ส่งกระแสจิตไปตามคำเว้า ของพระเจ้า พระเจ้าก็ห้ามทั้ง3เที่ยก็ แต่ที่4ก็เลยบอกให้ฟัง ขอฟังธรรมแบบสั้นๆง่ายๆ สูงสุดในธรรมวินัยนี่คือหยังพระเจ้าก็เลยว่า เธอจงตั้งจิตไว้ว่า เห็นสักแต่ว่าเห็น ได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน พาหิยะยกมือโอ้พอแล้วว่าซั่นว่าเข้าใจแล้ว ปัญญามันคือ ภาวนาจนตายศาสตร์ก่อน คือมันจ่อแล้วนะแต่ว่าบ่มีผู้ใดมา สะกิด เหมือนขนเข้าตานะมีคนมาหยิบออกให้มันก็สวง นี่คือสูงสุดในธรรมวินัย ของพระพุทธเจ้า โยมสิเข้าใจบ่เอา เห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน มันบ่สักแต่ว่า เพราะว่าเฮายังหนาแน่นด้วยอุปทานอยู่ ด้วยกิเลส คือความโลภความโกรธความหลงอยู่ มันจึงบ่เห็นสักแต่ว่าเห็น อายตนะนิพพานนี่คือ จิตนี่มันบ่เข้าไปเสพเวทนานะ เห็นกะ แล้วไป บ่เข้าไปดีใจ บ่เข้าไปเสียใจ คือบ่ไปผลักดัน แล้วก็บ่ไปดึงเข้า มันก็จบกิจแล้วตอนนั้น พระอริยะบรรลุพระอรหันต์เลย แต่ว่าด้วยความเป็นฆราวาสเพศ เพศนี่เป็นฆราวาสอยู่ บ่ได้บวชพระเพียง พระเจ้าพิจารณาเบิ่งแล้ว บ่มีผ้าเกิดขึ้นจากฤทธิ์ ถ้าเพิ่นสิบอกว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ก็บ่เคยถวายผ้าไว้ ผ้าจีวรไว้ เพิ่นก็เลยบอกว่าให้ไปแสวงหาผ้าก่อน เพราะว่าสิบวชนะ แต่พระเจ้าฮู้แล้ว เพิ่นก็บ่ได้บอก ในขณะที่ไปแสวงหาผ้านั่นก็ คือพระอรหันต์เนี่ย ถ้าเกิด โยมเนี่ยเข้าใจปุ๊บเนี่ย สิตายเลย ด้วยเพศบ่รองรับ แต่ว่าในยุคนี้มันยาก เพราะมันเป็นการวิบัติ บ่แม่นยุคที่จะบรรลุธรรม ยุคทานยุค คันว่าให้ทานนี่ไวอยู่ คันว่า ภาคสมาธิก็ยาก
อันนี้ก็มาฟังนี่เอ้ย
ภาค นี่ก็ยาก
มันบ่บี้
วันนี้ก็เลย
บี้ก็มาฟัง
ไปแสวงหาผ้า พอไป เลาะหาผ้าปุ๊บอะ
นั่งเราเปียก
เจ้ากรรมนายเวรโยมเอ้ย เพราะผู้นี้จบกิจแล้วเด้ เป็นยักษินีไปเข้าสิง งัวกระทิง กระทิงงัวก็เลยมาส้นตาย ยังบ่ได้บวชอยู่ แต่ว่าบ่ได้บวชก็จริง แต่ว่ามันจบกิจแล้ว บ่เกิดอีก จิตขยายไร้ขอบเขต กว้างใหญ่ไพศาล จิตมันกว้าง มันบ่มีภพรองรับแล้ว แล้วก็บ่มีที่ตั้ง แต่ว่าด้วยอัตภาพที่ยังบ่เบิด ชีวิตซื่อๆ ก็เลย ตายไป พุทธเจ้าเพิ่นก็เว้า ภิกษุก็มาถามกันเนาะว่าพาหิยะนี่ เป็นตาเหลือตนจังซี่นะ เฮ็ดกรรมหยังไว้คืออันนั้น พุทธเจ้าก็เล่าให้ฟัง ประวัติว่า เคยไปปฏิบัติธรรมตั้งแต่พู้นชาติก่อน ยุคพระพุทธเจ้าชื่อว่ากัสสปะ ท้ายพุทธันดรค่อนพุทธันกาล ธรรมวินัยมัน เสื่อมไปแล้ว ก็เลยก่อกลุ่มกัน7รูป เข้าไปในป่า ถีบบันไดลง ขึ้นไปเทิงภูเขา ผู้หนึ่งก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ผู้หนึ่งเป็นพระอนาคามี พระอนาคามีนี่บ่กลับมาเกิดอีก คือสิไปติดอยู่ชั้นสุทธาวาส ที่เป็น5ชั้น อวิหา อัตตปา สุทัสสี สุทัสสา แล้วก็อคนิฏฐกา ห้าสั้นนี่เป็นสั้นที่บริสุทธิ์ สำหรับพระอนาคามีผู้ที่ละความโลภ กามคุณห้า แล้วก็ความโกรธได้ สิไปอยู่นี่ ยังเพลินในธรรมอยู่ โอ้ ธรรมนี่อัศจรรย์ลึกซึ้ง บ่สามารถที่จะวางธรรมนี่ได้ สรุปแล้ววางดีบ่ได้หั้นนะ คือฝ่ายบาปกับฝ่ายบุญมันก็เป็นวัฏสงสาร แต่ว่าฝ่ายบุญนี่มันมีผลเป็นความสุข มันจึงน่าเสพน่ายินดี แต่ว่าคันยังยินดีเนี่ยมันก็ติดอยู่ แต่ว่าโยมก็บ่ต้องไปถิ่มมันดอก ควรยินดีอยู่ เดี๋ยวมันสิปล่อยถิ่มเบิดเลย บ่ได้ ต้องไปตามขั้นตอน เพราะว่าธรรมวินัยนี่ มันสิไปตามลำดับ เปรียบเสมือนกับมหาสมุทร 7 อย่าง มหาสมุทรนี่น้ำสิไหลมาจากทิศทั้งหลายทิศก็ซ่าง ทิศทั้งสี่ บ่มีเต็ม แล้วก็ทุกแม่น้ำที่ไหลมาก็มีรสชาติเดียวกันคือรสเค็ม ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ก็ยังมีภูตตัวใหญ่ๆหลาย ในธรรมวินัยนี่ก็มีภูตตัวใหญ่ๆอยู่ 4 ประเภท อันนี้กำลังเกริ่นซื่อๆได้ยังบ่ได้เทศน์อยู่ เกริ่นให้ฟังก่อนว่ามันเป็นจั่งใดธรรมวินัยเนี่ย ภูต 4 ประเภทนี่คือพระโสดาบัน พระสกิทาคามี กลับมาเกิดอีกชาติหนึ่ง โสดาบันนี่ก็มาเกิดอีก 7 ชาติ เป็นอย่างหลาย ประเภทสัตตะ โกลังโกละ มาเกิดอีกบ่เกิน 3 ชาติ เอกะ ซีพี มาเกิดอีกชาติเดียว